การลาออกจากราชการเป็นเรื่องที่มีขั้นตอนและกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตามอย่างละเอียด ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆ และไม่ควรเล่นเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลาออกจากราชการและข้อมูลที่คุณควรรู้ในการปฏิบัติงานเป็นข้าราชการมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างกันเลย เริ่มต้นด้วยกรณีของนางสาวสวยตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการลาออกจากราชการมีขั้นตอนอะไรบ้าง การลาออกจากราชการต้องมีการยื่นหนังสือล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตามอย่างละเอียดถ้าลาออกไม่ตามกฎระเบียบนี้ก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อตนเองได้เลย แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะมีข้อมูลอื่นๆ ที่คุณควรรู้ด้วยคือในระหว่างที่ยื่นหนังสือลาออก และรอการอนุมัติผู้ลาออก ยังต้องมาปฏิบัติงานตามปกตินะครับ แต่ถ้าหยุดงานหรือไม่มาปฏิบัติงานเฉยๆก็จะถือเป็นการขาดราชการและถ้าขาดต่อเนื่องเกิน สิบห้า วันก็จะถือเป็นการผิดวินัยร้ายแรงทำให้เกิดผลกระทบต่อตนเองได้เลย นี่เป็นข้อสำคัญที่คุณควรรู้และต้องปฏิบัติตามอย่างละเอียด เพราะถ้าละเลยก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อตนเองได้เลย การปฏิบัติงานตามกฎระเบียบเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในการเป็นข้าราชการที่มีคุณธรรม และมีคุณวุฒิคุณคิดยังไงบ้าง มีความคิดเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย